มาด้านหน้าครับมาที่พระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรนะครับตอนนี้นะครับ สมเด็จพระนเรศวรทรงสางบัญชีนะครับผมตามประวัติศาสตร์ของเราเลยครับ นะครับนี่นะครับสวยงามสวยเลยครับมีช้างนะครับอยู่ด้านหน้านะครับเราสามารถเข้าไปไหว้สักการะได้เลยครับทำบุญกันได้ นี่นะครับ นี่นะครับวัดสำปะซิว นี่นะครับดูตามป้ายเลยนะครับผม นะครับ ก่อนบางคนที่ก่อนที่จะเข้าไปไหว้พระอุโบสถข้างในนะครับเราแวะตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ผมพูดสลับไปสลับมานะครับไม่ได้เรียบเรียงนะครับ ก็ยังทำคลิปยังไม่ได้ดีเหมือนคนอื่นเขานะครับ ติชมกันได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับวันสงกรานต์อีกครั้งหนึ่งครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ ผมไม่ได้นำมาเสนอ เรื่องรถเรื่องเดียวนะครับ มานำเสนอเรื่องท่องเที่ยวด้วยนะครับและ ในคลิปอื่นอาจจะมีไปถ่ายที่ร้านอาหารด้วยนะครับ รอก่อนนะครับร้านอาหารนะครับ มาที่คลิปการท่องเที่ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปทางข้างใน ผมคงไม่ได้พูดอะไรครับ เพราะว่าต้องการความสงบนะครับผม นี่นะครับข้างหน้ามีไก่เลยครับเพราะพระดึงส่วนชอบไก่ครับผม ครับนี่ครับ ว้าวนี่มันสวยเลยครับไก่นะครับ สวยจริงๆครับ ด้านในครับสวยงามครับนี่นะครับ เรียงกันเลยครับพระองค์ นี่ครับแต่ละพระองค์ครับมีอธิบายเลยครับ ครับอธิบายด้วยนะครับผม อันนี้พระองค์ท่านเสด็จมาด้วยนะครับ นี่ครับกำผนังนะครับ ครับ ขุนศรีทองคาชะองคงนะครับขุนศรีทอง หมื่นศรีภักดีสวรนะครับนี่แต่ละท่านมีพระองค์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขอฝากไว้ตรงนี้แค่นี้นะครับผม นี่ครับ สวัสดีครับผม Boat UsedCar ครับ วันนี้ผมมาที่วัดสำปะซิว จังหวัด สุพรรณบุรีครับ เดินทางมายังไงนะครับก็ให้ทุกคนจับที่ Google Map มาได้นะครับ จับ GPS มาได้เลยครับที่วัดสำปะซิว จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ครับ ข้างในสวยงามมากมากเลยนะครับ กิจกรรมฝาผนังนะครับมีเอาภาพการ์ตูนมาตกแต่งด้วยนะครับ โดราเอมอนโดเป็นเทน นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านในวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับเมื่อกี้นี่อยู่พระอุโบสถผมไม่ได้พูดอะไรนะครับพอดีต้องการความสงบนะครับผม ไม่ได้อธิบายเหมือนคลิปอื่นๆที่เขาพูดกันนะครับ แต่สวยจริงๆนะครับ เอาตามที่เห็นเลยนะครับ สวยจริงๆครับผม นะครับ จะถ่ายไว้ดูกันยาวๆเลยนะครับ ทางเข้าก็เป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ นี่ครับมีพระอุโบสถนะครับสวยงามจริงๆครับ นะครับ นี่ครับเรามาไหว้ทำบุญนะครับไหว้พระทำบุญกันนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม เอาตามคลิปเลยนะครับผม นี่นะครับกิจกรรมฝาผนังของเขานะครับ สวยงามจริงๆครับผม นะครับ นะครับ ให้ชมกันยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับ เบนเทนด้วยนะครับเห็นไหมฮะตรงนี้ นะครับ เราไม่ได้มีแต่เรื่องรถอย่างเดียวนะครับเรามีเรื่องการท่องเที่ยวมาด้วยนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว นะครับ แล้วทุกคนต้องเดินทางมาที่เดินทางมายังไงต้องเดินทางมาทางรถยนต์นะครับ งั้นก็เราก็ต้องซื้อรถหรือหารถมา ในการเดินทางนะครับ นะครับ แล้วก็เรามีเรื่องกินด้วยนะฮะแต่ผมแค่ไม่ได้ถ่ายร้านอาหารนะครับเอาทีละเรื่องทีละเรื่องก่อนนะครับ ฉะนั้นผม Boat UsedCar ก็ มารีวิวให้ชม แต่การท่องเที่ยวต่างๆนี่ผมจะพูดไม่เก่งนะครับอธิบายรายละเอียด อธิบายรายละเอียดต่างๆไม่ค่อยลึกซึ้ง นะครับฉะนั้นก็ฝากไว้ ให้ชมกันคร่าวๆกันนะครับ ใช่ครับนี่เหมือนกับคลิปดังๆคนอื่นที่เขาถ่าย นะครับ โอเคนะครับทุกท่านครับก็รับชมกันยาวๆเลยไปเลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับ แล้วขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม นะครับ Boat UsedCar ฝากไว้คลิปนี้ นะครับให้ดูกันเงียบๆไปเลยครับผม นะครับ ยาวๆเลยนะครับผม นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับ เจริญด้านต่างๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณครับ
เนี่ยวาดสวยนี่เนี่ย เขาบูรณะจิตรกรใหม่ละ ดีแบบเขาตั้งใจ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง
แล้วก็อันนี้เนี่ยเบนเทน เนี่ยโดเรมอน
อ่ะ พูดดีๆหน่อย
เนี่ยที่เขาบอกที่โดเรมอนแอบอยู่หลังเบนเทนเนี่ย
อืม
มองเห็นโดเรมอน
เห็น เห็น ก็เหมือนกับที่แม่บอกให้โบ๊ทบอกชื่ออะไรเบนเทนนะโบ๊ทเห็นหรือยัง
แล้ว
เบนเทนเนี่ย เนี่ยเพิ่งวาดใหม่ไงสี สดอยู่เลย คนวาดคนเดียวกับที่ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทรารู้สึกจะมีส้มหล่นด้วยอ่ะ
ส้มหล่นคืออะไร
ก็ที่ไอ้ผู้หญิงที่กระเทยนั่นน่ะส้มหล่นน่ะแล้วมันจะมีภาพมันน่ะแล้วก็หน้าคล้ายๆแล้วก็มีคำส้มโปะอยู่อ่ะ
อ๋อ อ๋อไอ้นั่น
นั่นวัดที่นู่นเป็นคนวาดคนเดียวกัน
อืม
ผู้หญิงโฮมเทน อยู่โต๊ะกับสาวชาลี ถ่ายเบนเทนเหรอ เห็นหรือเปล่า
โอ้ยพี่มา
เห็นว่ามาถ่ายสามคนจะเอาไปทำคอนเทนต์
ฮะ
ถ่ายสามคน
โอ้ยเป็นเน้นด้วยนะครับ
ถ่ายตรงโดเรมอน เห็น
มันไม่ค่อยชัด
มันเล็กนะ
มันมีคนแบบ
มันเล็กอ่ะ เราอยู่เตี้ย
ใช่มันยังแน่นอนนะเห็นไม่ได้เห็นแล้วแบบ
เราเห็นไหม ไม่ค่อยเห็นเลยแต่เรา อืม ก็เห็นเหมือนกัน
มันก็เลยลอย แต่ดู
<laughs> เซลฟี่ตรงนี้ก็ได้สวย โบทถ่ายวิดีโอ เธอ เธอ มาถ่ายนี้มาน้องมาถ่ายนี้ นะ ไม่ต้องบอกโบ๊ทน้องมาถ่ายวิดีโอ มีคนที่ไหน